สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องฟุตบอลไทยทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอดีบอลไทย คลิปนี้ผมจะพามาทำความรู้จักกับทีมชาติซาอุดิอาระเบีย ชุดรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี คู่แข่งในเกมนัดที่ สอง ของทัพช้างศึกทีมชาติไทย ในศึกบอล เอ เอฟ ซี U สิบเจ็ด เอเชียคัพในปี สองพันยี่สิบห้า เรามาดูกันว่าพวกเขานั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง ก่อนที่ไปรับชมเรื่องราวในคลิป เพื่อนๆอย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ทีมชาติซาอุดิอาระเบีย ชุดรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี พวกเขาเป็นหนึ่งในทีมที่แข็งแกร่งจากโซนเอเชียตะวันตก โดยพวกเขามีผลงานในการลงเล่นในรายการ เอ เอฟ ซี U สิบเจ็ด เอเชียนคัพ พวกเขาเข้าร่วมการแข่งขันในรายการนี้ไปทั้งหมด สิบ ครั้ง และเคยคว้าแชมป์มาได้ สอง ครั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ส่วนผลงานในครั้งล่าสุดที่ซาอุดิอาระเบีย U สิบเจ็ด นั้นได้ลงเล่นในรายการนี้คือปี สองพันยี่สิบสาม ที่ลงแข่งขันกันที่ประเทศไทย โดยพวกเขานั้นจบลงด้วยการตกรอบ แปด ทีมสุดท้าย หลังพลาดท่าแพ้กับอุซเบกิสถาน ศูนย์ประตูต่อสอง ส่วนผลงานในรายการอื่นนั้นเคยเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายของศึกบอลฟีฟ่าเวิลด์คัพในรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี สาม ครั้งก่อนจะทำผลงานได้ดีที่สุดด้วยการทะลุเข้าไปคว้าแชมป์ได้สำเร็จในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ด้วยการเสมอกับสกอตแลนด์ สอง ประตูต่อสอง ก่อนจะไปดวลจุดโทษกันและเป็นซาอุดิอาระเบีย U สิบเจ็ด ที่ทำได้ดีกว่าและเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ ห้า ประตูต่อสี่ และกลายเป็นทีมจากประเทศในเอเชียทีมเดียวที่คว้าแชมป์โลกในรุ่นอายุนี้มาครองได้สำเร็จโดยทีมชาติซาอุดิอาระเบียรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีนั้น ใช้บริการเฮดโค้ชอย่างทางด้านของ mario จอร์จ ดาซินวา กุนซือวัย สี่สิบเจ็ด ปีชาวบราซิล โดยเจ้าตัวนั้นเป็นกุนซือมากประสบการณ์ในการทำทีมเยาวชน หลังเคยคุมทีมดังจากบราซิลอย่างฟลาเมงโกชุดเยาวชนมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก และเคยคุมฟลาเมงโกทั้งในรุ่นอายุ U สิบเจ็ด และรุ่นอายุ U ยี่สิบ และเคยถูกดันขึ้นมาคุมทีมชุดใหญ่ของฟลาเมงโกชั่วคราวด้วย ก่อนจะได้โอกาสมาทำงานกับทีมชาติซาอุดิอาระเบียชุดเยาวชนรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี ในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานี้เอง โดยเขานั้นคุมทีมชาติซาอุดิอาระเบียรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี เขานั้นคุมทีมไปทั้งหมด ห้า นัด โดยทำผลงานชนะ สอง นัด เสมอ หนึ่ง นัด และแพ้ไป สอง นัด ยิงได้ แปด ประตูและเสียไป สิบเอ็ด ประตูด้วยกัน โดยเขานั้นมักจะเลือกใช้ระบบ สี่ สี่ สอง เป็นหลัก เป็นบอลที่เน้นเกมรุก พวกเขาใช้วิธีเล่นบิวอัพจากแดนหลัง แล้วต่อบอลเซตบอลขึ้นไปข้างหน้า โดยจะโจมตีทางฝั่งริมเส้นเป็นหลัก และใช้ความสามารถเฉพาะตัวของผู้เล่นเกมรุกในการสร้างสรรค์เกมเพื่อทำประตู รูปแบบการเล่นการเข้าทำให้นึกถึงสไตล์การทำทีมของมาโน่โพกิ้งคล้ายๆกันเลย ยิ่งในพื้นที่แดนที่สาม เขาจะให้นักเตะ create เกมรุกและให้อิสระในการเข้าทำ แต่จุดอ่อนของเขาคือบางจังหวะโดนบีบเข้าหาเร็ว ก็มีจังหวะที่พวกเขานั้นจับบอลกระเฉาะและเสียบอลให้เห็นอยู่เสมอ ยังรับมือกับการ pressing ของคู่แข่งได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นัก โดยในส่วนของตัวผู้เล่นของทีมชาติซาอุดิอาระเบียรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีนั้น มีทั้งหมด ยี่สิบสาม คน ประกอบด้วยผู้รักษาประตู สาม คน และไปตั้งแต่หมายเลขหนึ่ง มูฮัมหมัดโบคูเลฟ ผู้รักษาประตูวัย สิบเจ็ด ปีจากสโมสรอัลฟาเต้ในที่สูงสุดของซาอุดิอาระเบีย โดยเขานั้นเป็นนักเตะที่สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เซนติเมตร และเป็นมือสองของทีมชุดนี้ แต่ยังไม่เคยลงเล่นให้กับทีมชาติรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีเลยสักนัดเดียว มาที่ผู้รักษาประตูคนต่อมาคือหมายเลข ยี่สิบเอ็ด อับดุลลามาน อัลโอไตบี ผู้รักษาประตูวัย สิบเจ็ด ปีจากสโมสรอัลนาเซอร์ในลีกสูงสุดของซาอุดิอาระเบีย โดยเขานั้นส่วนใหญ่จะเล่นให้กับชุดรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีของทีม โดยเขานั้นเป็นผู้รักษาประตูที่สูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก เซนติเมตร เป็นมือหนึ่งของทีมชาติชุดนี้ และเคยลงเล่นให้กับทีมชาติ ยู สิบเจ็ด ไปทั้งหมด สาม นัด ในเกมอุ่นเครื่องที่เอาชนะออสเตรเลีย สี่ ประตูต่อสอง และแพ้เกาหลีใต้ สอง ประตูต่อสี่ และได้ลงเล่นนัดประเดิมสนามในสู่บอล เอ เอฟ ซี ยู สิบเจ็ด ที่เอาชนะจีน สอง ประตูต่อหนึ่ง ด้วย จุดเด่นของเขาคือการบิวอัพเกมจากแดนหลัง และการออกบอลด้วยเท้า และการยืนตำแหน่งในการป้องกันประตูเขาทำได้ค่อนข้างดีเลย มาต่อกันที่ผู้รักษาประตูสุดท้ายคือหมายเลข ยี่สิบสอง วาฟี่ อัลอักลูบี ผู้รักษาประตูวัย สิบเจ็ด ปีจากสโมสรอัลคาดิซียาในลีกสูงสุดของซาอุดิอาระเบีย โดยเขานั้นจะลงเล่นในทีมชุด ยู สิบเก้า ของสโมสร โดยเขานั้นเป็นประตูที่สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เซนติเมตร เป็นมือสามของทีมชุดนี้ และยังไม่เคยลงเล่นให้กับทีมชาติในรุ่นอายุ สิบเจ็ด ปีเลยสักนัดเดียว เรามาต่อกันที่กองหลังกันบ้างมีทั้งหมด แปด คน ไล่ไปตั้งแต่หมายเลขสอง ยาซิด อัลโดซาลี แบ็กซ้ายวัย สิบเจ็ด ปี โดยเขานั้นลงเล่นกับสโมสรอัลซาบับในลีกสูงสุดของซาอุดิอาระเบีย โดยเขานั้นลงเล่นให้กับรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีของทีม เขานั้นเป็นนักเตะที่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร เคยลงเล่นให้กับทีมชาติรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีไปทั้งหมด หก นัด พาทีมชนะ สอง นัด และแพ้ไป สี่ นัด และได้ลงเล่นเป็นแบ็กซ้ายตัวจริง เก้าสิบ นาทีเต็ม ในเกมประเดิมสนามที่เอาชนะจีนได้ สองต่อหนึ่ง จุดเด่นของเขาคือการเติมเกมรุกขึ้นลงที่ค่อนข้างดี และพลังงานความฟิตที่เขามีแบบไม่มีหมดเลย มาที่หมายเลขสาม นัสเซอร์ อัลไฟฮานี เซนเตอร์แบ็กวัย สิบหก ปี โดยเขานั้นลงเล่นกับสโมสรอัลเอติฟากในลีกสูงสุดของซาอุดิอาระเบีย โดยเขานั้นเป็นนักเตะที่สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร และเคยลงเล่นให้กับทีมชาติในชุดเยาวชน ยู สิบเจ็ด ไปทั้งหมด หก นัด พาทีมชนะ สอง นัด และแพ้ไป สี่ นัด ได้ลงเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวจริง เก้าสิบ นาทีเต็ม ในนัดประเดิมสนามที่เอาชนะจีน สอง ประตูต่อหนึ่ง จุดเด่นของเขาคือการบิวอัพบอลจากแดนหลัง และการเข้าสกัดบอลถึงลูกถึงคนมาต่อกันที่หมายเลขสี่ เตอร์กี้นาจิ แบ็กซ้ายวัย สิบหก ปีจากสโมสรอัลชาบับในลีกสูงสุดของซาอุดิอาระเบีย โดยเขานั้นเป็นนักเตะที่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร เขาเป็นแบ็กดาวรุ่งร่างเล็กที่ยังไม่เคยลงเล่นให้กับทีมชาติในรุ่นอายุนี้เลยแม้แต่นัดเดียว มาต่อกันที่หมายเลขห้า โมอายัด ซาเลม กองหลังวัย สิบเจ็ด ปี โดยเขานั้นลงเล่นกับสโมสรอัลไฟซาลีในลีกรองของซาอุดิอาระเบียโดยเขานั้นเป็นนักเตะที่สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร เคยลงเล่นให้กับทีมชาติในรุ่นอายุนี้ไปทั้งหมด สอง นัด ในเกมอุ่นเครื่องที่แพ้ให้กับทีมชาติอังกฤษไป สาม ประตูต่อหนึ่ง และโดนจุดโทษแพ้กับเกาหลีใต้ไป หก ประตูต่อเจ็ด หลังเสมอกันเวลา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง จุดเด่นของเขานั้นคือความแข็งแกร่งและการบิวอัพบอลจากแดนหลังที่ค่อนข้างดี มาต่อกันที่หมายเลข สิบสอง อาเดลฮิบา แบ็คขวาวัย สิบเจ็ด ปี โดยเขานั้นลงเล่นกับสโมสรอัลฮิลาลในลีกสูงสุดของซาอุดิอาระเบีย โดยเขานั้นเป็นนักเตะที่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนติเมตร เคยลงเล่นให้กับทีมชาติในรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีไปทั้งหมด สาม นัด ในเกมที่แพ้เกาหลีใต้ สองต่อสี่ และชนะออสเตรเลีย สี่ต่อสอง โดยเจ้าตัวนั้นเป็นคนทำประตูที่สองในเกมที่เอาชนะออสเตรเลียด้วย และได้ลงเล่นเป็นแบ็คขวาตัวจริง เก้าสิบ นาทีเต็ม ในเกมที่พบกับทีมชาติจีนที่เอาชนะได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่ง จุดเด่นของเขาคือการเติมเกมรุกที่ดุดัน แต่เกมรับนั้นเขาจะรับมือกับความเร็วได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก มักจะโดนเจาะทางเขาอยู่เสมอ มากันที่หมายเลข สิบสี่ อับดุลอาซีด อาซีรี กองหลังวัย สิบเจ็ด ปี โดยเขาลงเล่นกับสโมสรอัลฮิลาลในที่สูงสุดของซาอุดิอาระเบีย โดยจะมีชื่อในทีมในรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีของทีม โดยเขานั้นเป็นนักเตะที่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร เคยลงเล่นกับทีมชาติชุดรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีไปทั้งหมด สาม นัด แพ้ทั้ง สาม นัดเลย แต่สามารถทำได้ หนึ่ง ประตู ในเกมอุ่นเครื่องที่แพ้สวีเดน สามต่อหนึ่ง จุดเด่นของเขานั้นคือการบิวอัพบอลจากแดนหลังมาต่อกันที่หมายเลข สิบห้า มูฮัมเหม็ด อัลกานี กองหลังวัย สิบหก ปี โดยเขาลงเล่นกับสโมสรอัลอิติฮัดในที่สูงสุดของซาอุดิอาระเบีย โดยเขานั้นเป็นนักเตะที่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เซนติเมตร และยังไม่เคยลงเล่นให้กับทีมชาติในรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีเลยสักนัดเดียว มาต่อกันที่หมายเลข ยี่สิบ อาบูบาเกอร์ ซาอิด เซนเตอร์แบ็กวัย สิบหก ปี โดยเขานั้นลงเล่นกับสโมสรอัลคาดิซียาในที่สูงสุดของซาอุดิอาระเบีย โดยเขานั้นเป็นนักเตะที่สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เซนติเมตร เป็นนักเตะที่สูงที่สุดของทีมชาติซาอุดิอาระเบียชุดนี้เลย และเขานั้นเคยลงเล่นให้กับทีมชาติรุ่นอายุนี้ไปทั้งหมด เจ็ด นัด พาทีมชนะ สอง นัด และแพ้ไป ห้า นัด และทำไป หนึ่ง ประตูในเกมที่แพ้ให้กับเนเธอร์แลนด์ไป หนึ่ง ประตูต่อสอง ได้ลงเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวจริง เก้าสิบ นาทีเต็ม ในเกมประเดิมสนามที่พบกับทีมชาติจีน สองต่อหนึ่ง ด้วย จุดเด่นของเขาคือความแข็งแกร่ง การเล่นลูกกาอากาศที่ยอดเยี่ยม และมีทีเด็ดที่การวางบอลยาวขึ้นไปข้างหน้า ซึ่งเขานั้นเป็นคนทำหนึ่งแอสซิสต์ในเกมที่เอาชนะจีนไป สอง ประตูต่อหนึ่งด้วย เรามาต่อกันที่กองกลางกันบ้างมีทั้งหมด ห้า คน ไล่ไปตั้งแต่หมายเลข หก ซาอิดอัลดอซาลีกองกลางวัย สิบหก ปี โดยเขานั้นลงเล่นในกับสโมสรอัลคาดิซียาในที่สูงสุดของซาอุดิอาระเบีย โดยเขานั้นจะมีชื่อในทีมรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีของทีม เขานั้นเป็นกองกลางที่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตร และเคยลงเล่นให้กับทีมชาติในรุ่นอายุนี้ไปทั้งหมด เจ็ด นัด พาทีมชนะไป สอง นัด แพ้ไป ห้า นัด และได้ลงเล่นเป็นกองกลางตัวจริง เก้าสิบ นาทีเต็ม ในเกมประเดิมสนาม ในเกมที่เอาชนะทีมชาติจีนใน สอง ประตูต่อหนึ่ง เขานั้นเป็นคนคอยดักจังหวะตัดบอลแดนกลางได้ค่อนข้างดี และถ่ายบอลเปลี่ยนจากเกมรับเป็นเกมรุกได้ค่อนข้างดีอีกด้วย มากันที่หมายเลข เจ็ด อัลวาลิด อัลอัลฟีกองกลางตัวรุกวัย สิบหก ปี โดยเขาลงเล่นกับสโมสรอัลอิติฮัดในลีกสูงสุดของซาอุดิอาระเบีย โดยเขานั้นเป็นนักเตะที่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร และเคยลงเล่นให้กับทีมชาติในรุ่นอายุนี้ไปทั้งหมด สี่ นัด โดยพาทีมแพ้รวดทั้ง สี่ นัดเลย และทำได้ หนึ่ง ประตูด้วย ในเกมที่พวกเขานั้นแพ้จุดโทษให้กับเกาหลีใต้ หกต่อเจ็ด หลังเสมอกันในเวลา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง มากันที่หมายเลข สิบหก ฮาบิบ อัลอันตีฟ กองกลางวัย สิบหก ปี โดยเขานั้นลงเล่นกับสโมสรอัลนาเซอร์ในลีกสูงสุดของซาอุดิอาระเบีย เขานั้นเป็นนักเตะที่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร และเคยลงเล่นในกับทีมชาติในรุ่นอายุนี้ไป สี่ นัด ชนะ หนึ่ง นัด และแพ้ไป สาม นัด โดยนัดที่ชนะคือการลงเล่นเป็นตัวสำรองท้ายเกม ในเกมประเดิมสนามที่เอาชนะจีนไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่ง มากันที่หมายเลข สิบแปด อับดุลอาซีซ อัลฟาวาส กองกลางวัย สิบเจ็ด ปี โดยเขานั้นลงเล่นกับสโมสรอัลฟาเต้ในที่สูงสุดของซาอุดิอาระเบีย โดยเขาเป็นกองกลางที่สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตร เคยลงเล่นให้กับทีมชาติในรุ่นอายุนี้ไปทั้งหมด สาม นัด พาทีมชนะ สอง นัดและแพ้ไป หนึ่ง นัด และเขานั้นได้ลงเล่นเป็นกองกลางตัวจริง ก่อนถูกเป็นตัวออกช่วงท้ายเกม จากปัญหาอาการบาดเจ็บในการประเดิมสนามเอาชนะทีมชาติจีนได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง เขาเป็นคนคอยดักจังหวะบอลโด่งในพื้นที่แดนกลางให้กับทีม และคอยคุมจังหวะแดนกลางให้กับทีม และสร้าง balance ให้กับทีมทำให้เพื่อนเล่นง่ายขึ้น มากันที่หมายเลข ยี่สิบสาม มาเฮอร์ ทาวาชี กองกลางตัวรับวัย สิบเจ็ด ปี โดยเขานั้นลงเล่นกับสโมสรอัลนาเซอร์ในที่สูงสุดของซาอุดิอาระเบีย โดยเขานั้นจะมีชื่อในทีมรุ่นอายุ สิบเก้า ปีของสโมสร เขานั้นเป็นนักเตะสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตร และเคยลงเล่นให้กับทีมชาติในรุ่นอายุนี้ไปทั้งหมด หนึ่ง นัด เป็นตัวสำรองท้ายเกมในเกมที่แพ้ให้กับเกาหลีใต้ไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อสี่ เรามาต่อกันที่กองหน้ากันบ้าง มีทั้งหมด เจ็ด คน ไล่ไปตั้งแต่หมายเลข แปด ทาลีซาอิส ปีกขวาวัย สิบหก ปี โดยเขานั้นลงเล่นสโมสรอัลฮีราวในลีกสูงสุดของซาอุดิอาระเบีย โดยเขานั้นเป็นนักเตะที่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร และเคยลงเล่นให้กับทีมชาติในรุ่นอายุนี้ไปทั้งหมด หก นัด พาทีมชนะ หนึ่ง นัดและแพ้ไป ห้า นัด โดยนัดที่เอาชนะทีมชาติจีน สอง ประตูต่อหนึ่งนั้น เขาลงเล่นเป็นตัวสำรองในช่วงท้ายเกมด้วย มากันที่หมายเลข เก้า อับดุลฮาดี มาตารี กองหน้าวัย สิบเจ็ด ปี โดยเขานั้นลงเล่นกับสโมสรอัลอิติฮัดในลีกสูงสุดของซาอุดิอาระเบีย เขานั้นเป็นกองหน้าที่สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เซนติเมตร เคยลงเล่นให้กับทีมชาติในรุ่นอายุนี้ไป ห้า นัด พาทีมชนะ หนึ่ง นัดและแพ้ไป สี่ นัด ทำได้ สอง ประตู และเจ้าตัวนั้นได้ลงเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าตัวจริง ในเกมประเดิมสนามที่เอาชนะทีมชาติจีน สอง ประตูต่อหนึ่ง และเป็นคนทำประตูขึ้นนำ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ในเกมที่พบกับทีมชาติจีนในนาทีที่ สิบสอง อีกด้วย ก่อนที่เจ้าตัวนั้นจะถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงท้ายเกม จุดเด่นของเขาคือการเล่นกับพื้นที่ว่างแดนหน้าได้ค่อนข้างดี และเล่นจังหวะฉาบฉวยความผิดพลาดของเกมรับคู่ต่อสู้ได้ค่อนข้างดีอีกด้วย มาต่อกันที่หมายเลข สิบอับดุลลามาน ซุฟยานี กองหน้าวัย สิบหก ปี โดยเขานั้นลงเล่นกับสโมสรอัลนาเซอร์ในที่สูงสุดของซาอุดิอาระเบีย เขานั้นเป็นนักเตะที่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตร เคยลงเล่นกับทีมชาติในรุ่นอายุนี้ไปทั้งหมด หก นัด พาทีมชนะ สอง นัด แพ้ไป สี่ นัด ทำได้ สาม ประตู โดยทำประตูได้ในเกมที่แพ้อังกฤษ สามต่อหนึ่ง แพ้เกาหลีใต้ สองต่อสี่ และชนะออสเตรเลีย สี่ต่อสอง และยังได้ลงเล่นไปปีกซ้ายตัวจริง ในเกมประเดิมสนามชนะทีมชาติจีน สอง ประตูต่อหนึ่ง ก่อนถูกเปลี่ยนตัวออกไปในช่วงท้ายเกม จุดเด่นของเขาคือความเร็วและความคล่องตัวที่สูงมากๆ และการทะลุทะลวงเข้าไปในกรอบเขตโทษเขาทำได้ค่อนข้างอันตราย และเจ้าตัวนั้นก็เป็นคนเล่นลูกนิ่งของทีม ไม่ว่าจะเป็นลูกฟรีคิกหรือว่าลูกเตะมุม เขารับหน้าที่เปิดทั้งหมดเลย มาต่อกันที่หมายเลข สิบเอ็ด ซาบรีดาฮาว ปีกขวาวัย สิบเจ็ด ปี โดยเขาลงเล่นกับสโมสรอัลไฟฮาในที่สูงสุดของซาอุดิอาระเบีย เจ้าตัวเป็นนักเตะสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตร เคยลงเล่นให้กับทีมชาติในรุ่นอายุนี้ไปทั้งหมด หก นัด พาทีมชนะ สอง นัดและแพ้ไป สี่ นัด ทำได้ หนึ่ง ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ โดยทำประตูในเกมที่เอาชนะออสเตรเลียได้ สี่ ประตูต่อสอง และยังได้ลงเล่นเป็นปีกขวาตัวจริงในเกมประเดิมสนามที่เอาชนะจีนได้ สองต่อหนึ่ง และเป็นคนทำแอสซิสต์ประตูขึ้นนำ สองต่อศูนย์ ในช่วงท้ายครึ่งแรกด้วย ก่อนถูกเปโตออกไปในช่วงท้ายเกม เขามีจุดเด่นที่มีความเร็วที่สูงมาก โดยเฉพาะจังหวะโต้กลับ transition เขาขึ้นไปทำเกมรุกได้อย่างรวดเร็ว และเป็นคนที่เปิดบอล switching ข้ามแดนได้แม่นยำมากๆมากันที่หมายเลข สิบสาม โอซามา อัลดักมา กองหน้าวัย สิบหก ปี โดยเขาลงเล่นกับสโมสรอัลอาลีในที่สุดของซาอุดิอาระเบีย โดยเขาเป็นนักเตะที่สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตร เคยลงเล่นให้กับทีมชาติรุ่นอายุนี้ไปทั้งหมด สาม นัด พาทีมชนะ สอง นัดและแพ้ไป หนึ่ง นัด และยังได้ลงเล่นเป็นหน้าเป้าตัวจริงในเกมประเดิมสนามที่พบกับทีมชาติจีน สองต่อหนึ่ง อีกด้วย พร้อมกับทำประตูในลูกขึ้นนำ สองต่อศูนย์ ก่อนถูกไปตัวออกไปในช่วงท้ายเกม จุดเด่นของเขาคือการพักบอลเก็บบอลแดนหน้า และจังหวะ first touch เขาสามารถทำให้เอาบอลไปเล่นในจังหวะต่อเนื่องได้อย่างยอดเยี่ยม มากันที่หมายเลข สิบเจ็ด ซาเลม อับดุลลา กองหน้าวัย สิบหก ปี เขานั้นลงเล่นกับสโมสรอัลอาลีในที่สุดของซาอุดิอาระเบีย เขาเป็นนักเตะที่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร และเคยลงเล่นให้กับทีมชาติในรุ่นอายุนี้ไปทั้งหมด หก นัด พาทีมชนะ สอง นัดและแพ้ไป สี่ นัด ทำได้ หนึ่ง ประตู และยังได้ลงเป็นตัวสำรองในช่วงท้ายเกมในเกมประเดิมสนามที่เอาชนะจีน สอง ประตูต่อหนึ่งอีกด้วย มากันที่ ผู้เล่นทีมชาติซาอุดิอาระเบียคนสุดท้าย คือหมายเลข สิบเก้า มุกตาบานาวี กองหน้าวัย สิบเจ็ด ปี โดยเขานั้นลงเล่นกับสโมสรอัลฮีลาลในที่สูงสุดของซาอุดิอาระเบีย โดยเขาเป็นนักเตะที่สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตร และเคยลงเล่นให้กับทีมชาติในรุ่นอายุนี้ไปทั้งหมด สาม นัด พาทีมชนะ หนึ่ง นัด และแพ้ไป สอง นัด และยังได้ลงเป็นสำรองในช่วงท้ายเกม ในนัดประเดิมสนามที่เอาชนะทีมชาติจีนไป สอง ประตูต่อหนึ่งอีกด้วย เรามาดูสถิติ Head to Head ในการเจอกันระหว่างทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี กับทีมชาติซาอุดิอาระเบียรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีกัน โดยพวกเขานั้นพบกันในรายการชิงแชมป์เอเชียมาแล้วทั้งหมด สอง ครั้ง โดยเป็นทางฝั่งของซาอุดิอาระเบียนั้นชนะไปได้ทั้งสองครั้งเลย ครั้งแรกเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ที่เจอกันในรอบรองชนะเลิศ เป็นทางฝั่งของซาอุดิอาระเบียนั้นที่เฉือนเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ และครั้งที่สองเป็นการแข่งขันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ และเป็นปีที่ซาอุดิอาระเบียนั้นคว้าแชมป์ในรายการนี้ไปครองด้วย โดยทั้งสองทีมนั้นลงพบกันในรอบแบ่งกลุ่ม และเป็นซาอุดิอาระเบียที่เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่ง และทั้งหมดนี้ก็คือข้อมูลคร่าวๆของทีมชาติซาอุดิอาระเบีย รุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี คู่แข่งในเกมนัดที่สองของทัพช้างศึกจูเนียร์ในรายการ เอ เอฟ ซี ยู สิบเจ็ด เอเชียนคัพ ในกลุ่ม เอ ที่จะแข่งขันในคืนวันอาทิตย์ที่ หก เมษายน เช้ามืดวันที่ เจ็ด เมษายน เวลาเที่ยงคืน สิบห้า นาทีตามเวลาประเทศไทย โดยจะลงแข่งขันกันที่สนาม King Fahd Sports City ประเทศซาอุดิอาระเบีย โดยสามารถรับชมการสดทาง YouTube Facebook ช้างศึก และทางช่อง T Sport เจ็ด เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไร ก็พิมพ์มาบอกมาพูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแถมนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ